ช่วงปี 1947 สงครามโลกครั้งที่ 2 เพิ่งจบไปเพียง 2 ปี มันเป็นปีแห่งการเริ่มต้นของสงครามในรูปแบบใหม่ การสะสมคิดค้นยุทโธปกรณ์ การหาพันธมิตรเพื่อทำสงครามแบบตัวแทน รัฐบาลสหรัฐอเมริกายุคนั้น ใช้เงินภาษีของประชาชนเป็นจำนวนมหาศาล เพื่อสร้างขุมอำนาจให้น่าเกรงขาม ต่อกลุ่มประเทศฝั่งยุโรปตะวันออกที่ยุคนั้นคือสหภาพโซเวียต รายละเอียดของสงครามเย็นมันก็อย่างที่พอรู้กันนะครับ สหรัฐสะสมระเบิดปรมาณู โซเวียตก็ทำไม่ได้น้อยหน้า อากาศยานรูปแบบใหม่ถือกำเนิดขึ้นตามมา ทั้งสองพร้อมจะห้ำหั่นกันตลอดเวลา เพียงแต่ว่าไม่มีใครอยากจะเป็นฝ่ายเปิดสงครามก่อน เพราะถ้าจะเป็นฝ่ายเปิด เหตุผลมันต้องได้จริงๆ พอหาเหตุผลไม่ได้ ทั้งสองก็ทำได้แต่อย่างที่บอกนั่นแหละครับ คิดค้นพัฒนาอาวุธใหม่ๆ จนประชาชนในประเทศเริ่มคลางแคลงใจ สงครามก็จบลงไปตั้งนานแล้ว ทำไมยังใช้งบประมาณไปกับเรื่องพวกนั้น และอีกข้อสงสัยที่ตามมา อาวุธที่คิดค้นจนล้ำสมัยไปไกลนั่นนะรัฐบาลไปได้เทคโนโลยีมาจากไหน ซึ่งก็ถือเป็นสิ่งที่น่าเคลือบแคลงสงสัย จนกระทั่งวันหนึ่ง ก็มีอากาศยานลึกลับลำหนึ่ง ไปตกที่เมืองรอสเวลล์ เหตุการณ์ที่เมืองรอสเวลล์เราเล่าไปแบบละเอียดแล้วนะครับ รัฐบาลออกมาแก้ต่างตั้งนานแล้ว ว่ามันคือบอลลูนตรวจสภาพอากาศ แต่ชาวบ้านเขาไม่เชื่อครับ เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์ไปจนถึงสื่อโทรทัศน์ที่ประโคมข่าว และนิยายวิทยาศาสตร์แนวสมคบคิด ต่างชี้ชัดออกมาว่า สิ่งที่มันตกในเมืองรอสเวลล์ปีนั้น มันเป็นอากาศยานจากต่างดาว และยังมีข่าวลือออกมาว่าบริเวณใกล้ๆจุดตก พบร่างของมนุษย์ต่างดาวเสียด้วย พวกมันคงถูกนำไปวิจัยในฐานทัพอากาศที่เรียกว่า Area 51 และนั่นก็คือเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้เทคโนโลยีการบินของอเมริกา มันก้าวล้ำไปไกลกว่าชาวบ้าน คดีรอสเวลล์เนี่ยมันไม่เคยจบนะครับ เมื่อปีที่แล้วจำข่าวเจ้าหน้าที่เดวิดกรูชได้ไหมครับ ที่เขาออกมาแฉจนโลกต้องตะลึง ว่าเขานี่แหละคือผู้สอบสวนหาความจริง จนได้พบกับข้อมูลที่น่าจะยืนยันได้ว่ารัฐบาลของพวกเขาเก็บซากยานกับมนุษย์ต่างดาว เอาไปวิจัยที่ Area 51 จริงๆ ผลของการแฉเดวิดกรูซถูกเชิญไปสอบสวนที่รัฐสภาของอเมริกาเลยครับทำให้หลายคนเริ่มพบเงื่อนงำว่าการออกมาพูดของเดวิดกรูซนั้น มีกลุ่มทำรายการสารคดีเทียมนำโดยเจอร์มี่คอร์เบลที่ทำรายการขายช่องสารคดีเทียมอย่าง Gaia.com Sci-Fi History ไม่เว้นแม้แต่ Nat Geo ในฝั่งสารคดีหวือหวา เขาก็เคยขายมาแล้วทุกที่ ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เห็นมาพักใหญ่แล้ว ครีเอเตอร์ในประเทศไทยบางส่วน ตีความรายการสารคดีเทียม หรือ Mockumentary วิทยาศาสตร์เทียม หรือ Pseudoscience ว่ามันเป็นรายการและศาสตร์ที่น่าเชื่อถือ ต้องทำความเข้าใจกันอีกนิดหนึ่งนะครับ สารคดีเทียมและวิทยาศาสตร์เทียม มันคือการทำรายการนำเสนอทฤษฎีครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีข้อพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริง การรับข้อมูลข่าวสารประเภทนี้จำเป็นต้องหาข้อมูลรอบด้านเพิ่มเติมด้วย อย่าเพิ่งเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจในทันทีครับ เพราะคำว่าเทียม มันหมายความว่าปลอม กลับมาที่เรื่องของเรา หลังจากเหตุการณ์ที่รอสเวลล์มันผ่านไปได้ประมาณ1 ปี ทั่วโลกก็เริ่มตื่นตัวกับเรื่องของมนุษย์ต่างดาวครับณทะเลทรายอันเวิงหวาง ในเขตการปกครองของเมือง Aztec รัฐนิวเม็กซิโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่ได้อยู่ในประเทศเม็กซิโกนะครับ นิวเม็กซิโกเนี่ยก็คือรัฐเดียวกันกับที่เคยเกิดเหตุคดีรอสเวลล์ได้เกิดข่าวลือเรื่องใหม่แผ่กระจายไปกว้างไกล บอกว่าเหตุไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่ของปีนั้น สาเหตุมันก็เป็นเพราะว่ามันมียานอวกาศขนาดใหญ่ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน ตกลงไปในป่าแห่งนั้นนั่นเองครับ ตอนนั้นคือเมื่อเดือนมีนาคม ปี 1949 นิตยสารวาไรตี้ได้ตีพิมพ์บทความของแฟรงค์ สคาลีบอกเล่าถึงสาเหตุไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในปี 1948 ว่าในจุดเกิดเหตุร้ายแรง ทางรัฐบาลได้ส่งเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติการลับ ในการเก็บกู้ซากอากาศยานลึกลับ ที่ถูกพบอยู่ในสภาพสมบูรณ์เอามากๆ เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจถึงภายใน พบร่างของสิ่งมีชีวิตเหนือมนุษย์ พบมากถึง 16 ร่าง ที่นั่นอยู่แถวแถวฮาร์ตแคนยอน 12 ไมล์ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมือง Aztec ของรัฐนิวเม็กซิโก สคาลีเผยรายละเอียดน่าสนใจ เจ้าอากาศยานลึกลับนั่น มันใหญ่มากมายกว่า 30 เมตร ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยบันทึก โดยสคาลีอ้างอิงรายละเอียดเหล่านั้นมาจากปากคำของบุคคลสองท่าน ที่อ้างว่าเป็นพยานเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แฟรงค์ สคาลีบอกว่าชายสองคนนั้นก็คือซิลัส นิวตัน และลีโอ จีบาวเวอร์ พวกเขารู้เห็นระดับเป็นวงใน เพราะซิลัส นิวตันเขาเป็นนักธรณีฟิสิกส์ ส่วนลีโอ จีบาวเวอร์เขาเป็นวิศวกรที่เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และมีร้านขายอุปกรณ์ล้ำสมัยมากมาย ให้บริการอยู่ภายในเมืองฟีนิกซ์ด้วย สคาลียังเล่าอีกว่าทั้งสองระบุชัด รัฐบาลต้องการปกปิดข่าวนี้ เจ้ายานนั่นมันมาจากดาวศุกร์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแม่เหล็ก ภายในยานมีสิ่งประดิษฐ์ล้ำยุคมากมาย พบแม้กระทั่งอาหารของยุคถัดไป คือเวเฟอร์ที่เต็มไปด้วยสารอาหารเข้มข้น และของเหลวที่มีน้ำหนักมากกว่าน้ำสำหรับการดื่มในช่วงเดินทางไกล บทความของสคาลีนี้ได้ถูกนำไปถ่ายทอดอีกครั้งในหนังสือ Behind the Flying Saucers ที่ออกวางจำหน่ายในปี 1950 การวางจำหน่ายย่อมมีการโปรโมทครับทำให้เรื่องของ UFO ตกที่ Aztec New Mexico กลายเป็นข่าวใหญ่ตามหน้าหนังสือพิมพ์ขึ้นมา ซิลัส นิวตันเป็นหนึ่งในพยานที่ดูน่าเชื่อถือ เพราะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวจริง เขาถูกเชิญตัวไปบรรยายทันทีครับ ซิลัสยืนยันตามข้อมูลของบทความ สิ่งที่เขาพูดนั้นมันเป็นเรื่องจริง และถ้ายังคลางแคลงสงสัยในตัวเขา ก็ให้ลองไปที่ร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของ G. Bauer ที่อยู่ในเมืองฟีนิกซ์ก็ได้ G. Bauer เองก็ได้เทคโนโลยีพวกนั้นมาใช้ในการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ของพวกเขาเช่นกัน ไปซื้อมาใช้ดู คุณจะรู้ว่ามันล้วนเป็นของล้ำยุค นิวตันไปบรรยายที่ไหนเขาก็พูดประมาณนี้แหละครับ ร้านของ G. Bauer มีคนไปเยี่ยมจนแน่น นิวตันก็มีบรรยายจนได้พักไม่กี่วัน หนังสือของสคาลีก็ขายดี เพราะหลักฐานที่พอจะยืนยันได้ ก็คือสินค้าของ G. Bauer นั่นแหละครับ มันล้ำยุคกว่ายุคนั้นจริงๆ เรากำลังพูดถึงยุคปี 1950 หรือประมาณ 75 ปีก่อนนะครับ ในช่วงแรกข้อมูลของนิวตันและจีบาวเวอร์มีประชาชนสนใจเป็นจำนวนมากครับ แต่ผ่านไปไม่นานก็เริ่มมีผู้ตั้งข้อสงสัยว่าเรื่องจากปากคำของทั้งสองนั้นมันเหมือนมีอะไรหลายอย่างไม่ค่อยจะถูกต้อง นักวิทย์และนักวิจัยมากมายเริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์บทความของสคาลีหลายจุดมันดูไม่สมเหตุสมผล แต่ก็ยังไม่รู้ถึงมูลเหตุจูงใจว่าทั้งสามทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร จะแค่ขายของหรือขายบรรยาย ก็ไม่เห็นจะต้องเล่นใหญ่กันขนาดนี้ เวลาผ่านไป 2 ปี นิตยสาร True ได้ตีพิมพ์บทความ The Great Flying Saucer Hoax หรือข่าวใหญ่จานบิน มันเป็นข่าวปลอม นั่นคือคำแปลนะครับ ในบทความแฉว่านิวตันและจีบาวเวอร์สร้างเรื่องจานบินตกปลอมๆนี้ขึ้นมา เพื่อใช้ในการต้มตุ๋นนายทุนคนหนึ่ง ให้ซื้อเทคโนโลยีต่างดาวปลอม ที่พวกเขาได้เอาไปเสนอขาย หลังจากบทความแฉไปได้ไม่นาน มีชายที่ชื่อว่าเฮอร์มัน เอฟเฟเดอร์เขาเป็นนักธุรกิจผู้มั่งคั่ง ได้เปิดตัวว่าเขานี่แหละ ที่เป็นหนึ่งในเหยื่อของนิวตันและจีบาวเวอร์ เขาถูกหลอกให้ลงทุนกับบริษัทของนิวตันที่อ้างว่ามีเทคโนโลยีจากต่างดาว ที่เขาอ้างว่านำมาพัฒนาอุปกรณ์มีค่า ในการค้นหาแหล่งน้ำมันแหล่งใหม่ๆ เฮอร์มันรู้แล้วว่าเขาถูกหลอก และจะขอดำเนินคดีกับนิวตันและจีบาวเวอร์ไปแบบสุดซอย เรามาดูสำนวนการสอบสวนแบบสรุปสั้นๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงการสอบสวนนิวตันและจีบาวเวอร์รับสารภาพ พวกเขากุเรื่องขึ้นมาจริงๆ โดยส่งข้อมูลทั้งหมดให้สคาลีนำไปเขียนบทความในปี 1949 มูลเหตุจูงใจก็คือทำไปเพราะต้องการเงินก้อนใหญ่ที่จะได้จากการขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และกิจการหาแหล่งน้ำมัน หลังจากสารภาพในปี 1953 ทั้งนิวตันและจีบาวเวอร์ก็ถูกพิจารณาว่ามีความผิดฐานฉ้อโกงจนทำให้เกิดความเสียหาย ต้องชดใช้เงินแก่เหยื่อนายทุนของพวกเขาเป็นเงินมากถึงกว่า 50,000 ดอลลาร์ ถูกคุมความประพฤติเป็นเวลา 5 ปี ง่ายๆครับ แค่โดนปรับไม่ถึงกับติดคุก หลังจากคดีจบไป นิวตันเขาก็ยังไม่เข็ดครับ เขาถูกจับในปี 1955 ด้วยข้อหาละเมิดเงื่อนไขการคุมประพฤติ มันเหมือนคดีจะจบนะครับ แต่มันก็ไม่ได้จบแบบบริบูรณ์ เพราะปี 2013 มีมือดีออกมาประกาศว่า เขาได้บันทึกช่วยจำมาจาก FBI มันพูดถึงเหตุการณ์ UFO ตกที่นิวเม็กซิโก ซึ่งก็คือคดีที่เมืองแอสเท็กนี่แหละครับ ข้อมูลจากมือมืดนั้นระบุชัด FBI บอกว่าตอนนั้นพบยานรูปทรงกลม 3 ลำ แต่ละลำเส้นผ่านศูนย์กลางไม่ต่ำกว่า 50 ฟุต ใหญ่ประมาณ 16 หรือ 17 เมตร คือเล็กกว่าข่าวเก่าประมาณครึ่งหนึ่งครับ แต่ว่าพบตั้ง 3 ลำไง นอกจากพบยาน 3 ลำ ยังพบสิ่งมีชีวิตรูปร่างมนุษย์ตัวเล็กๆ สูงไม่น่าจะเกิน 1 เมตร สวมชุดทำจากโลหะเนื้อละเอียด ทาง FBI ออกมาชี้แจงทันทีว่า บันทึกอะไรนั่นไม่มีตรงไหนน่าเชื่อถือเลย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะสืบหามือมืดที่ปล่อยข่าวลือนี้นะครับ ในปี 2019 สกอต ซูซานเน่ แรมซีย์ และแฟรงค์ ไทเออร์ ได้ออกวางจำหน่ายหนังสือของพวกเขา The Aztec UFO Incident เพื่อต่อยอดเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า พวกเขาได้พบจุดยานบินตกแล้ว และยังมีหลักฐานชี้ชัดด้วยว่า ยานลำนั้นมันถูกนำไปไว้ที่ห้องทดลองลับของรัฐบาล และยังมีพยานที่ยืนยันหนักแน่นด้วยว่า พวกเขาถูกทหารบังคับให้ปิดปากเงียบ สังเกตได้นะครับว่าแม้คดีจะจบไปตั้งแต่ปี 1953 แบบเป็นคดีฉ้อโกงไปแล้ว แต่เรื่องของมันกลับถูกนำมาต่อยอดจนถึงปี 2019 รายการสารคดีเทียมก็เคยนำประเด็นนี้มาเล่านะครับ ผู้บรรยายยังจำได้เลยว่า เคยดูผ่านช่องดาวเทียมแบบเสียค่าใช้จ่าย ดูไปก็ไม่ค่อยอินนะครับ เพราะว่าตอนนั้นไม่รู้ว่ามันคืออะไร จนมาได้ข้อมูลเรื่องนี้แบบจริงจัง ถึงได้รู้ว่ามันมีเบื้องหลังเบื้องลึกมากกว่าที่ดูในตอนนั้น เพื่อให้มันแฟร์เรามาฟังทัศนคติจากทั้งฝั่งที่เชื่อและไม่เชื่อกันบ้างนะครับ ขออนุญาตข้ามรายชื่อไปเลย เพราะใจความค่อนข้างจะเหมือนเหมือนกัน โดยเรามาเริ่มจากฝั่งที่เชื่อกันก่อนครับ ฝั่งที่เชื่อเรื่องนี้มองว่า จริงอยู่ที่รายละเอียดเรื่องนี้มันเป็นคดีฉ้อโกง แต่มันก็มีความเป็นไปได้สูงมาก ที่รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาจะสร้างเรื่อง UFO ตกปลอมๆนี้ขึ้นมา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ จากเหตุการณ์ UFO ตกของจริง นั่นก็คือคดีเหตุการณ์ UFO ตกที่รอสเวลล์ นอกจากนี้ฝั่งที่เชื่อยังยกรายงานมากมาย ว่าช่วงที่เกิดเหตุ UFO ตก ตั้งแต่ที่รอสเวลล์ไปจนถึงแอสเท็กนั้น มันเกิดที่รัฐนิวเม็กซิโกเหมือนกัน ซึ่งนอกจากเรื่องของคดีก็ยังมีพยานจำนวนมาก เคยเห็น UFO ปรากฏขึ้นมาบริเวณเมืองแอสเท็กหลายครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งจะใกล้เคียงกับวันที่ระบุว่ามี UFO ตก และมองว่าพวกมนุษย์ต่างดาว เขาอาจจะมาดูไฟป่าครั้งใหญ่ เพื่อเก็บข้อมูลอะไรบางอย่าง หรือเปล่า โดยหลายคำกล่าวอ้างของพยาน ภายหลังก็ถูกฝั่งไม่เชื่อหักล้างได้เกือบทั้งหมดนะครับ แต่ถึงจะถูกหักล้าง พยานก็ยังยืนยันต่อไปว่า พวกเขานั้นเห็นจริง ๆ เห็นมนุษย์ต่างดาวด้วย ซึ่งมนุษย์ต่างดาวที่ว่าเนี้ยฝั่งที่ไม่เชื่อเขาก็แย้งว่ามันอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ที่สวมชุดผจญเพลิงอยู่ก็ได้หรือเปล่า ยังไงก็ฟังหูไว้หูนะครับ แล้วข่าวเนี้ยเรามาดูฝั่งที่เขาไม่เชื่อกันบ้าง กลุ่มที่ไม่เชื่อนั้นบอกว่าจานบินตกที่ Aztec น่ะมันเป็นแค่เรื่องหลอกลวงล้วนๆมันเกิดขึ้นจากการแสวงหาผลประโยชน์ผู้กระทำผิดเขาก็ออกมาสารภาพหมดแล้วแค่เริ่มต้นมันก็ผิดหมดขนาดนั้นจะให้ปลายทางมันมีอะไรถูกต้องสักเรื่องมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ก็จริงของเขาเหมือนกันนะครับอย่างไงแล้วก็ฟังไว้เป็นข้อมูล นั่นก็คือที่มาที่ไปทั้งหมดที่มิติที่6นำมาเล่าให้ฟังนะครับซึ่งเราก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นไปมิติที่6จะไม่ฟันธงว่าอะไรจริงหรือไม่จริงแล้วนะครับแต่เราจะนำเสนอข้อมูลทั้งสองฝั่งแล้วให้ท่านผู้ชมวิเคราะห์ตัดสินด้วยตัวของท่านเองว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันเป็นข้อเท็จจริงมากมายแค่ไหนการแสดงความเห็นที่ตั้งอยู่ในความสุภาพย่อมส่งผลดีมากกว่าการทะเลาะเบาะแว้งครับดังนั้นโปรดแสดงความเห็นของทุกท่านที่บริเวณความเห็นใต้คลิปนี้โปรดใช้ถ้อยคำสุภาพรักษาบรรยากาศการพูดคุยปฏิบัติตามกฎชุมชนของแพลตฟอร์มที่ท่านชมคลิปนี้อยู่ หลังจากจบรายการมิติที่6แล้วอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจและอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัส ดี